สำหรับอาการ ในคนวัยทำงานนะครับก็พบได้บ่อยเช่นกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะ มองข้ามไปนะครับอาจจะไปรู้สึกเหมือน ขัดที่ไหล่นะครับเวลาที่ จะ ยกไหล่ไปข้างหลังหรือแบะไหล่ออกนะฮะ ก็ อาการปวดเนี่ยก็มักจะเกิดจากการที่มีท่านั่งที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกับอาการปวดบ่าและคอนะครับก็มักจะมาพร้อมๆกัน บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นนานๆอาจจะทำให้มีอาการปวดร้าวหรือว่าชาร้าวไปที่มือได้นะครับซึ่งก็จะสัมพันธ์กับอาการปวดสะบักณขณะนั้นนะครับ หรือบางครั้งถ้าเป็นมานานอาจจะรู้สึกอ่อนแรงเนื่องจาก การปวดเนี่ยทำให้ยกแขนไม่ค่อยไหว ซึ่งเราก็จะต้องมาดู แยกความผิดปกติของ กระดูก ทับเส้นประสาทบริเวณคอซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรงออกไปด้วยการดูแลรักษาตัวเองอย่างง่ายๆเนี่ย ก็จะมีวิธีคล้ายๆกับของเดิมๆก็คือขั้นแรกก็ต้องปรับ ทำงานก่อนนะครับก็ไม่ให้ ข้อศอก เนี่ยจะต้องเกร็งอยู่ตลอดก็จะต้องวาง แขนเนี่ยไว้บนที่พักแขน นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปรับแล้วยังไม่ดีนะครับก็คงจะต้องมายืดกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูท่ายืดกล้ามเนื้อกัน สำหรับท่ายืดกล้ามเนื้อสะบักนะครับก็ จะมี2ท่านะครับดังนี้ท่าแรกนะครับเราก็เอาแขนขวาเนี่ยสมมุติปวดสะบักขวานะครับก็เอาแขนขวาเนี่ยพาดผ่านลำตัวไปนะครับแล้วซ้ายนะครับเป็นตัวดึง ให้แขนขวาเนี่ยยืดไปข้างหลัง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงสะบักตรงเนี้ย ตึงเกิดขึ้น นะครับก็เป็นการคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะฮะ ระหว่างทำอาจจะมีถ้าเกิดว่าใครมีอาการเยอะนะครับอาจจะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ทำได้นะครับให้มี นะฮะ สำหรับการทำอย่างนี้เนี่ยก็ท่านี้ก็คือควรจะค้างไว้ประมาณ 10-20 วิเช่นกันวันหนึ่งก็ 10-20 ครั้งนะครับอีกท่าหนึ่ง นะฮะก็คือการ ประสานมือนะครับแล้วก็ เหยียดพยายามเหมือนเอื้อมไปข้างหน้านะฮะกล้ามเนื้อสะบักสองข้างเนี่ยก็จะตึงพร้อมกันทั้งสองข้าง อาจจะเป็นกล้ามเนื้อตรงสะบักด้วยแล้วก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อตรงใกล้แกนกลางของกระดูกสันหลังด้วยตรงนี้จะได้ทั้งสองมัดนะครับอันนี้ก็ค้าง 10-20 วิเช่นกันนะครับ 10-20 ครั้งต่อวัน นะฮะ